สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเกม eyes นะฮะ ก็มีคนขอมาผมก็อยากเล่นนะฮะ โอเค มีถุงเงินอยู่ ไปวิ่งไปเลย เห็นเขาว่าไปทางนี้เขาจะโดนผีหลอกผู้ร้ายนะครับ เราก็เลยเลื่อนไปทางนี้ ถ้าเปิดขึ้นข้างบนผมชอบขึ้นข้างบนผมไม่ค่อยชอบลงข้างล่าง อืม ไปขวา อือหือ ค่ะ ทำไม ทำไมอ่ะ เฮ้ย รัน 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 วิ่ง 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 อะไร เฮ้ย ทางตัน วิ่งเว้ย วิ่ง เฮ้ย เงิน เฮ้ย รัน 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 นี่ปิดไฟนะฮะ ไม่ใช่ไม่ปิด รัน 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 รันอยู่นี่ รันเลย คุกกี้รันนะ มาเลย ไอ้ตุ๊ด มา มานี่ มา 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 มาเลย มา มา อ่ะ เปิดเพลงให้มันฟัง ว้าย ว้าย อะไรรัน อะไรรัน อุ้ย อุ้ย อะไรวะ ขออีกทีเดียวพอนะฮะ ผมกลัวมากเลยนะ อืม จะเอาใช่ไหม ไอ้ผี เมื่อกี้เราขึ้นข้างบนเราโดนหลอก แล้วก็ลงข้างล่างกว่า ผมว่าเราลงข้างล่างจะดีกว่าเยอะนะฮะ อืม นง ติดนิดนึงนะฮะ โทรศัพท์ผมไม่ค่อยดี อืม สั่นแหวะ น่ารักจริงๆเลย คือวังอนง อะไรวะ เสียงอะไร รันเหรอ รัน มันมาทางไหนอ่ะ โอ้โห โอ้โห แฮะ อยากเล่นวิ่งไล่จับกับพี่ ชิ ไหนเรายืนดู อะไรวะ วิ่ง มันก็ยังรัน เห็นปะเราไปดูไปดูดิ มาดี มันอยู่ตรงไหนอ่ะ มาเลยมา มา มาเลยไอ้ผีฟันหลุด ผมมันมาแน่นอน ผมก็เลยต้องการหลบไว้นี่ฮะ ถ้าเข้าได้ก็เข้ามาดิ โอ้โหเก่งเก่งเก่ง พอพอ ฮ่า ฮ่า ขออีกตาเดียว พอ นี่เพื่อท่านผู้ชมโดยเฉพาะเลย อือหือ เจอเต็มๆอย่างนี้ ไม่ชอบเหมือนกัน เองโง่เอ้ย แคสเกมแบบเกียนเกียน มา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  ทำได้ก็เข้ามา ทำได้ก็เข้ามา คุณรู้มันต้องมา ใช่ไหมอืมนั่นแหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งดิวะงูยิงยิงอือหือโทรศัพท์เอ้ย โป้ โป้
ใหญ่หมดนะ
นี่ฮะโอ้ยใครวันนี้ก็พอก่อน
อีกเม็ดหนึ่ง
พอก่อนนะฮะเพราะว่าวันนี้มันน่ากลัววันนี้ฝนก็ตกวันนี้ตีสามกว่าๆเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวไปนอนสวัสดีครับ